ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า ก็อยากจะต่อสู้กับความกลัวแล้วล่ะ วันนี้ครูง้อให้ข้อสุดท้ายไว้ว่า fight your fear จำได้ไหมคะ ทวนของอันที่แล้ว อันที่หนึ่งคือเราเขียนก่อนว่าเรากลัวอะไร รู้แล้วว่าเรากลัวอะไรเสร็จปุ๊บทำไงคะ เราก็มาดู worst case ว่าไอ้กลัวเนี่ยมันจะพาเราไปสู่ความรู้สึกอะไรกันแน่ที่มันแย่ที่สุด แล้วก็หาว่าแล้วเป้าหมายของเราจริงๆคืออะไร แล้วเราเริ่มชั่งน้ำหนัก แล้วเราก็ต่อสู้กับความกลัว ทีนี้แหละ พอเรารู้สึกว่าถึงเวลาต้องต่อสู้กับความกลัว มันมีวิธีไหนบ้างคะครูเงาะที่ครูใช้ในการต่อสู้กับความกลัว ครูขอเอามาแชร์ไว้ด้วยกันทั้งหมด 5 วิธีนะคะ สิ่งแรกสิ่งที่ครูอยากให้ทุกคน เข้าใจพร้อมกันก่อน นั่นคือเราทุกคน ต้องยอมรับก่อนว่าเรากลัว ข้อที่หนึ่งคือยอมรับค่ะ อย่าไปปฏิเสธ อย่าไปบอกข้าไม่กลัว หรือบางทีอ่ะ บางคนก็ตรงข้ามนะ ไม่ใช่ไม่ยอมรับ คืออันนั้นก็ยอมรับเลยว่าฉันกลัว ฉันกลัวกลัวกลัว แล้วพอกลัวปุ๊บ ยอมรับแบบไม่ได้ยอมรับในหัวใจว่าตอนนี้ฉันกลัว มันต่างกันยังไง คนบางคนคือก็กลัวก็เลยไม่ทำ ก็ฉันกลัวก็ยอมรับว่ากลัวก็เลยไม่ทำ แต่วันนี้ ครูอยากให้ทุกคนมองการความกลัวนะ ให้มันเป็นลักษณะว่ายอมรับแต่ไม่ยอมแพ้ ยังไงคะ เวลาที่เราอะรับรู้ว่ามันมีความกลัวเกิดขึ้น เราอะค่ะน้อมรับมันตอนนี้ความกลัวเกิดขึ้นแล้วนะ จากนั้นนะคะเมื่อเรามีความกลัวที่มันเกิดขึ้น ให้เรารู้ว่าทุกความกลัวกำลังจะพาเราอะเติบโต ทำไมเราถึงคิดอย่างนั้นทำไมครูถึงคิดแบบนั้น ในโลกใบนี้ค่ะมันมีสิ่งที่ทำให้เราอะเหมือนเป็นบททดสอบ ให้เราต้องก้าวข้ามเสมอใช่ไหมงั้นถ้าวันนี้เราเจอบททดสอบตัวหนึ่งที่มันมาให้เรากลัว นั่นแปลว่าถ้าเราก้าวข้ามตัวนี้ได้ เราก็เติบโตขึ้นกว่าตัวเราในวันก่อนหน้า ถูกไหมคะฉะนั้นสิ่งที่ครูอยากให้ทุกคนมองเห็นคือ ถ้าวันนี้เรากำลังจะไปสัมภาษณ์งาน แล้วเรากลัวจังเลย ไม่รู้จะไปยังไง เราจะต้องพูดยังไงให้เขารับเรา กลัวกลัวฉันกลัว ไม่เอา ยอมรับก่อนตอนนี้กลัว แต่ไม่ยอมแพ้นะ ฉันไม่ยอมแพ้นะ ฉันจะทำอะไรบ้างฉันจะทำอะไรบ้างเพื่อให้ฉันได้ก้าวข้ามความกลัวนี้ นั่นก็คือการที่เราเลือกที่จะลงมือทำก้าวข้ามมัน เพราะอะไร ถ้าเรายอมรับมันปุ๊บ แล้วเรามองว่าเราไม่ยอมแพ้ยังไง ฉันกลัว เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ที่เขาเขียนว่า fear and do it anyway feel your fear คือให้รู้เลยว่าตอนนี้ฉันกลัว and do it anyway มันคือการที่ทำให้เราอะขยายขอบเขตของเรา สมมุติวันนี้เรามี comfort zone ของเราแค่นี้ อยู่ตรงเนี้ย โอ้สบายดีจังเลย อยู่ในห้องเล็กๆนี่สบายดีจังเลย ปลอดภัยจังเลยนะ แต่ว่าวันนี้มีคนบอกว่าเฮ้ย ข้างนอกอะมันมี ผลไม้ที่อร่อยมากเลยนะเราก็จะแอบดูเฮ้ยกลัวไม่กล้าออกมันอยู่แต่ข้างในเนี่ยสบายดีอะเอาไงดีอะไม่กล้าออกอะ แต่ถ้าวันนี้คุณยอมรับความกลัวว่าฉันกลัวแต่ทำอยู่ดีนะแล้วคุณขยายตัวเองพาตัวเองออกไปด้านนอกได้แปลว่าอะไรคะวันหนึ่งคุณก็จะทำให้พื้นที่ของ comfort zone ของคุณกว้างมากขึ้น แทนที่มันจะอยู่แค่นี้แต่พอวันนี้คุณก้าวข้ามเพราะคุณรู้ว่าทุกความกลัวจะนำมาซึ่งความเติบโตในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแต่สำคัญที่สุดก็คือเราก็ต้องถามตัวเองอีกว่าแล้วทำไมเราต้องเติบโตด้วย ฝรั่งเขามีคำพูดคำหนึ่งค่ะเขาบอกว่า if you don't grow you die ถ้าเธอไม่โตเธอตายเหมือนกับธรรมชาติเขากำลังบอกเราอะต้นไม้เนี่ย นะพอวันมันมีวันที่มันจะเติบโตใช่ไหมแต่ถ้ามันเลิกโตแล้ว มันก็จะไง มันก็ตายชีวิตของคนก็เหมือนกันถ้าเราไม่เลือกที่จะดีขึ้นนะคำว่าดีขึ้นในที่นี้ไม่ได้แปลว่ารวยขึ้นนะคะดีขึ้นคือมีจิตใจที่ดีขึ้นกล้าหาญขึ้นจากคนกลัวเป็นกล้าจากคนโกรธเป็นเมตตานี่คือคำว่าเติบโตที่มนุษย์ต้องฝึกฝนตัวเองเพื่อให้เราเป็นสัตว์ประเสริฐถูกไหมคะฉะนั้นอ่ะวันนี้ถ้าเรายอมรับความกลัวแล้วมองว่ามันกำลังเป็นพื้นที่ที่ทำให้เราเติบโตมากขึ้นลองคิดดูสิมันจะเจ๋งแค่ไหนที่เรารู้สึกว่า มองไปตรงไหนเอ๊ะตรงนั้นฉันก็กล้ายืนไอ้สิ่งนี้ฉันก็กล้าทำมันไม่เห็นมีอะไรให้ฉันกลัวอีกต่อไปเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นมนุษย์ที่มีความสุขและมีอิสระเสรีภาพแค่ไหนคุณออกจากบ้านแล้วเต็มไปด้วยความกลัวกับคนอีกหนึ่งคนออกจากบ้านแล้วทุกอย่างดูเป็นไปได้ลองคิดอันนี้ดีๆนะคะข้อที่หนึ่งเลยคือยอมรับ ข้อที่สอง การใช้ภาษา การใช้ภาษาต่อความกลัวเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะคนส่วนใหญ่ชอบกลัวแล้วก็พูดว่าฉันทำไม่ได้ ไม่ว่าอะไรก็ตามไม่เอาอ่ะยากอ่ะทำไม่ได้อ่ะไม่เอาอ่ะไม่กล้าทำอ่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ครูสอนในคลาสเรียนของครูเยอะมากเลยนะคะในเรื่องของการใช้ภาษาที่ถูกต้องเพราะว่าเวลาที่เราใช้ภาษาที่เป็น negative หรือภาษาที่ลบเคมีในร่างกายของเรามันเปลี่ยนแปลงนะคุณลองพูดวันนี้ลองพูดแล้ว พูดนะใส่ feeling พูดแล้วใส่ feeling ไปด้วยทำท่าทางไปด้วยประกอบนะ คุณเชื่อไหมมันจะลงไปในจิตใต้สำนึกเลยเช่นถ้าคุณวันนี้แล้วบอก แย่จังเลยอะ วันนี้แย่จังเลยอะคุณลองแค่พูดแค่นี้ค่ะไปเรื่อยๆจิตข้างในมันจะวูบเลยแล้วมันจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณอ่อนแรงมันจะทำให้สมองของคุณฝ่อคิดอะไรไม่ออกฉะนั้นสำคัญมากเมื่อเราต้องการที่จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวข้ามความกลัวเราจำเป็นจะต้องใช้ภาษาที่ดีกับตัวเองว่า เฮ้ยมันเป็นไปได้นะลองดูนะลองทำดูนะโอเคไหมคะสิ่งสำคัญเลยคือ ภาษาที่เราเปล่งออกมา linguistic เขามีเอางานวิจัยไปทดสอบมากมายตรวจเลือดเลยนะว่าคุณพูดคำนึงเนี่ยจะส่งผลให้เลือดหรือเคมีในเลือดของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงฉะนั้นวันนี้ลองเฝ้ามองภาษาที่เราพูดในปากของเราทุกครั้งที่เราพูดออกไปนะคะว่าเฮ้ยสิ่งนี้ที่เราพูดไปเนี่ยมันจำกัด พฤติกรรมอะไรของเราบ้าง นั้นถ้าเกิดสมมติบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนไม่ค่อยกล้าไปทักทายคนอื่นอ่ะกลัวพอคุณพูดคำนี้ปุ๊บโอกาสที่คุณจะไปทักทายคนอื่นมันเป็นไปได้ยากละ แต่ถ้าวันนี้คุณลองใหม่บอกว่าจริงๆการทักคนอื่นมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะจริงๆมันก็ง่ายเหมือนกันนะฉันมองว่าเป็นไปได้เอาแค่นี้ก่อนคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องบอกว่ามันง่ายก็ได้บางทีใจคุณอาจจะยังไม่ซื้อใช่ไหมถ้าคุณลองบอกลองแค่พูดว่า ฉันว่ามันก็เป็นไปได้นะ พอทันทีที่คุณพูดว่าเป็นไปได้คุณจะเปิดช่องเล็กๆให้กับจิตให้เห็นทางอื่นด้วย เพราะธรรมชาติของมนุษย์อะค่ะถ้าเกิดเมื่อไหร่คุณพูดอะไรซ้ำๆอะสมองของเรามันจะสกรีนเลยนะคะให้เราเห็นเฉพาะสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราพูดซ้ำๆสิ่งที่เราเชื่อเห็นไหมคะงั้นถ้าเกิดวันนี้คุณพูดออกไปแล้วว่ามันเป็นไปได้สมองมันก็จะเปิดให้เห็นความเป็นไปได้ทันทีครูยกตัวอย่างตัวครูเลย เมื่อ วันก่อน มีปัญหาก็คือมีคนหนึ่งเนี่ยเขามาทำร้าย แม่ของคนที่ครูรัก นะคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในห้างห้างหนึ่ง ที่ต่างประเทศนะคะที่อินเดีย แล้ว พวกเราก็ช้อปปิ้งกันอยู่ปรากฏว่าคุณแม่ของคนที่ครูรักเนี่ยเขาก็นั่งอยู่ที่ ห้องเหมือนห้องให้นมเด็กอะ แล้วเขาก็นั่งเท้าบวมคือเขาไม่ไหวแล้วร่างกายเขาแบบไม่สบายมากๆปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็จะเข้ามาให้นมลูกแล้วเขาก็อาละวาดแบบเกิดมาแล้วไม่เคยเจอคนแบบนี้มาถึงเขาก็กรี๊ดเลยบอกออกไปนี่มันไม่ใช่ห้องของเธอนี่มันเป็นห้องให้นมลูกแล้ว คนที่ไปด้วยอีกคนหนึ่งคนที่ครูรักเนี่ย เขาก็บอกว่าใจเย็นนะคะ เนี่ย แม่ไม่สบายค่ะฉันไม่แคร์เธอจะป่วยเรื่องของเธอฉันไม่แคร์ลูกฉันหิวลูกฉันต้องได้กินนมเธอมันไม่ใช่มนุษย์คือด่ากันแบบนี้เลยคือกูแค่นั่งอยู่ในห้องมึงเอาด่ากูไม่ใช่มนุษย์เลยมึงไม่มีความเป็นแม่ไม่แม่อะไรละเขาเป็นแม่ของไอ้ผู้หญิงคนนี้ที่นั่งอยู่นะเพื่อนครูเองแล้วแบบเขาก็ด่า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 แล้วก็ที่เจ็บกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมแม่ที่ป่วยนั่งเบอร์ พูดไม่รู้เรื่องแล้วคุณแม่ มันเดินเข้ามานะและเอานิ้วจิ้มหัวแม่ อ๋อจิ้มหัวแล้วก็บอก get out get out อย่างเงี้ยตะโกนใส่อย่างเงี้ย ครูอะมาได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ตอนหลังนะครูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วเขามาเล่าให้ครูฟังว่า ชิบ้าไปแล้วผู้หญิงคนนั้นคือพอเขาไม่ได้เข้าไปนั่งในห้องให้นมลูกใช่ป่ะเขาก็กรี๊ดลงไปกองกับพื้นแบบกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดลงไปกองกับพื้นคือแบบ คือนี่แสดงว่าเติบโตมาตอนเด็กๆเนี่ยคือถ้าไม่ได้อะไรต้องกรี๊ดแน่ๆแล้วเขาก็จะได้ในสิ่งที่เขาเคยกรี๊ดแล้วได้เขาก็โตมาขนาดมีลูกแล้วนะยังเป็นแบบนั้นอยู่เลยอ่ะ ครูอ่ะ เห็นเหตุการณ์เนี้ยตอนที่ครูได้ยินเหตุการณ์เนี้ย ครูพูดกับตัวเองเลยว่านี่นะคือสิ่งที่สำคัญมากนะภาษาที่ใช้นะลองฟังดีๆเราพูดในใจกับตัวเองหรือบางทีเราอาจจะเผลอพูดออกไปหรือบางทีเราไม่ได้พูดแต่เราพูดในใจต้องระวังให้ดี ครูพูดในใจเลยว่า โอ้โหถ้ามันทำอย่างนี้กับแม่ครูนะ ถ้าแม่ครูกำลังป่วยอยู่นะนึกออกไหมถ้าแม่ครูนั่งป่วยอยู่ไม่ไหวกำลังเบลอแล้วอยู่มาจี้หัวแม่ครูเนี่ยนะ อันเนี้ย กูเล่นแน่ครูพูดคำนี้เลยถ้าใครมาทำอย่างนี้กับแม่ฉันนะฉันไม่เลี้ยงแน่ ครูพูดคำนี้ครูเห็นภาพครูเตะมาเลยอะ นี่คือภาพที่ครูฉายในหัว นั้นแล้วครูก็พูดต่อว่าโอ้โห ทำอะไรก็ได้ไปอย่าทำกับแม่ฉัน เสร็จปุ๊บครูก็มานั่งวิเคราะห์คำพูดของตัวครูว่าการที่ครูพูดออกไปแล้วว่าสิ่งนี้ยังไงฉันก็ไม่ทนแปลว่าอะไรคะ แปลว่าครูเลือกแล้วว่ายังไงครูก็จะไม่ทน แปลว่าครูเลือกว่าต่อไปนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณเลือกที่จะเป็นคนไม่มีสติ ครูเลือกแล้วนะเพราะครูใช้ภาษา เพราะฉะนั้นพอครูได้สติขึ้นมาปุ๊บครูก็มาคิดใหม่ว่า ทำยังไงดี ทำยังไงดีนะที่ถ้าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้น แล้วครูบอกตัวเองว่า ฉันควบคุมอารมณ์ได้ ฉันจะมีสติพอที่จะจัดการเรื่องนี้ได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไป เตะเขาอะ <laughs> นึกออกไหมครูเป็นขาบู๊อยู่แล้วไงคือครูอะทำงานเกี่ยวกับการดิวเรื่องอารมณ์ของตัวเองมายาวนานมาก นั้นสิ่งที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆถ้าคนนั้นด่าคนนี้ด่าเราก้าวข้ามแล้วแต่เราลืม ว่ามันมีจุดที่สำคัญอะไรในชีวิตของเราที่เรารู้สึกว่าอันนี้แตะต้องไม่ได้แล้วเราก็มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆถูกป่ะมันนานๆจะเกิดทีแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราไม่เคยจัดการไม่เคยซ้อมในหัวของเรานี่คือขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3คือพอทันทีที่คุณรู้ใช้ภาษาที่ดีแล้วคุณจงซ้อม สิ่งดีๆที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นในหัวฉะนั้นถ้าเกิดครูพูดบอกว่าโอ้ ฉันทนไม่ได้ใครมาทำอะไรคนที่ฉันรักฉันทนไม่ได้ถ้าครูพูดแต่คำนี้ไปเรื่อยๆแปลว่าครูจะไม่เลือกเป็นคนที่มีสติ ในวันที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนี่ครูบอกตัวเองไปแล้วฉะนั้นครูถอนคำพูดใหม่แล้วครูพูดใหม่ว่าฉัน เป็นไปได้ที่ฉันควบคุมอารมณ์ได้ ฉันจัดการได้ฉันรู้ว่าฉันจัดการได้ ฉันรู้ว่าฉันจะจัดการได้อย่างดีด้วย นะแล้วหลังจากที่ครูพูดเสร็จ step ที่3ให้เราซ้อมภาพในหัว ซ้อมภาพในหัวคืออะไรเช่นเห็นภาพเขาทำอย่างเงี้ยกับแม่เราแล้วเห็นเราแบบอยู่อย่างมากเลยคือผลักออกไปก่อนอยู่อย่าทำอย่างนี้นะฉันอันนี้มันไม่ดีเลยสิ่งที่เธอทำมันไม่ถูกต้องนะเห็นภาพตัวเองพูดในหัวแบบเนี้ยนึกออกไหมคะถามว่าฝืนไหมฝืนสุดๆแต่เราต้องการเป็นอะไรจำเป้าหมายได้ไหมเราต้องการเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะเราอ่ะเป็นคนที่หวงตัวหวงตนไงทำแม่ฉันนี่กูของกูถ้าเป็นแม่คนอื่นเราก็อาจจะขนาดแม่เพื่อนแต่มันเป็นเพื่อนของกูไงเพื่อนของกูกูเลยห่วงเนี่ยมนุษย์มันติดคำว่าตัวกูของกูถ้าเป็นแม่ของ คนนั้นเราก็อาจจะแค่คนนั้นทำนิสัยไม่ดีเลยแต่เราก็ไม่ได้โกรธเมื่อเราคนนั้นนิสัยไม่ดีเลยแต่พอเป็นแม่ของเราเนี่ยเรายึดมั่นเป็นตัวเป็นตนของเราฉะนั้นการที่เราจะทำให้เราลดความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองลงไปนะคะเราต้องฝึกในจิตเลยว่าเราทำได้ แล้วก็เห็นภาพที่เราทำได้ซ้อมซ้ำๆในหัวเพื่อไอ้ตัวซ้อมเนี่ยมันจะมาเตือนสติเราว่าพอมีอะไรเกิดขึ้นฉันจะกลับเข้าไปสู่ในภาพที่ฉันเคยซ้อมไว้แล้วโอเคไหมคะแล้วก็อันต่อมาก็คือ ฝึกนะคะฝึกในการทำซ้ำๆนะคะการที่เรากลัวเรื่องอะไรอย่างสมมุติคุณกลัวเรื่อง กลัวที่จะ พูดกับคน หรือกลัวในเรื่องที่จะแสดงความคิดเห็น คุณก็ลองพูดในใช้ภาษาแบบที่ครูบอกแบบว่าเอ้ยฉันกล้าแสดงความคิดเห็นนะจริงๆมันเป็นไปได้นะที่ฉันจะพูดแชร์อะไร จากนั้นนะคะคุณก็ซ้อมในหัวในการที่คุณจะยกมือแชร์ซ้อมในหัวในการที่คุณเดินเข้าไปทักทายคนอื่นก่อนซ้อมซ้อมซ้อมแล้วขั้นที่4ก็คือการทำซ้ำก็คือลองทำจริงๆเลย ลองดูวันนี้ฉันจะพูดกับคนจากที่แต่ละวันเนี่ย0 คนวันนี้ฉันจะลองสัก2 คนอะค่อยๆเป็น step ที่เป็นไปได้ใช่ไหมค่อย2 คนเฮ้ย2 คนเอ้ยก็โอเคนี่ทำอีกวันต่อมาสัก4 คนวันต่อมาสัก5 คนนะคะ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างครูเงี้ยครูเป็นผู้กลัวแพ้ใช่ไหมครูทำซ้ำๆคืออะไรลองดูกัดลิ้นดูใครพูดไปไม่พูดไม่พูด ไม่พูดลองดูลองอยู่กับความแพ้ดูมันไปทำซ้ำๆมันไปนะแล้วอันสุดท้ายก็คือ เมื่อไหร่ก็ตาม คนส่วนใหญ่ที่กลัวคือกลัวการตัดสินใจลงมือทำ ฉะนั้น เวลาที่จะต้องถึงจุดที่เราต้องตัดสินใจเราต้องมี mindset ที่ถูกต้องว่าทุกการตัดสินใจ win เสมอ win เสมอ นะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไร win หาข้อดีจากมันให้ได้คำว่า win เสมอคืออะไรคนส่วนใหญ่ชอบเข้าใจว่าเวลาตัดสินใจมันจะมีถูกกับผิด นะคะถูกกับผิดแต่ถ้าวันนี้ทุกครั้งการตัดสินใจของเราเราเข้าใจว่ามันมีแต่ถูกกับถูกมันจะเป็นอย่างนั้นไปได้ไงครูง้อมันจะถูกได้ไงมันต้องมีถูกกับผิดสิ ฟังก่อน เวลาที่เราตัดสินใจเช่นอย่างสมมุติว่าเราตัดสินใจที่จะเงียบสมมุติครูเงาะเขามาทำนี้กับแม่ครูแล้วครูผลักไปแบบโอเคใหญ่นะแล้วครูเลือกตัดสินใจที่จะเงียบ ใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่า ผลคือมันยิ่งอาละวาดหนักกว่าเดิมเลยอาละวาดหนักกว่าเดิมเลย ถูกไหมคะสมมุตินะ นั่นแปลว่า อันนี้ครูตัดสินใจผิดหรือเปล่าเปล่าค่ะ มันเป็นแค่อีกหนึ่ง step ที่ทำให้ครูรู้ว่าการเงียบอาจจะใช้ไม่ได้กับคนบางคนก็ได้ ถูกไหมคะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรลงไปหรือสมมุติว่าวันนี้ครูโมโหสมมุตินะแล้วครู ผลักมันครูตัดสินใจผลักมันปุ้งแล้วมันล้ม แล้วมันมาซูครูมันมาฟ้องร้องครูครูบอกโอ้โหฉันไม่น่าผลักเลยตัดสินใจพลาดจังเลย ไม่ได้พลาดค่ะณอะไรที่ทำไปแล้วมันมีบางอย่างให้เราเรียนรู้อยู่ในนั้นลองรู้เลยว่าเฮ้ย ไม่ใช่แค่เรียนรู้ว่าการผลักไม่ดีนะเพราะการผลักมันไม่ดีอยู่แล้วถูกไหมแต่ถ้าเกิดสมมุติสิ่งที่ครูจะเรียนรู้ได้จากนี้คือเฮ้ยฉันยังต้องทำงานกับเรื่องอารมณ์ของฉัน อีกเยอะเลยว่ะ สิ่งนี้มันทำให้ฉันแต่อย่างน้อยฉันก็ปกป้องแม่ได้ระดับหนึ่งนะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือมันทำให้ฉันได้กลับมาเรียนรู้กับตัวของฉันเอง ฉะนั้นนะคะไม่ว่าคุณตัดสินใจอะไรไปผลมันจะออกมาเป็นอะไรมันมีช่องเล็กๆให้คุณได้เรียนรู้อย่าไปกลัวที่จะตัดสินใจฝึกตัดสินใจไปเลยไม่ว่าซ้ายหรือขวาเลือกค่ะเราต้องเลือกแล้วเมื่อเราเลือกแล้วทุกอย่างมีข้อดีให้เราได้เรียนรู้อยู่ในนั้นเสมอ โอเคไหมคะ อันสุดท้ายเมื่อกี้5ข้อที่เอาไว้ฝึกแต่หัวใจที่ครอบคลุม5ข้อนี้ นั่นคืออะไรรู้ไหมคะสิ่งที่จะทำให้เราต่อสู้ความกลัวได้ดีที่สุด คือคำว่าเมตตาค่ะ เมตตาต่อตัวเองค่ะ และเมตตาต่อคนอื่นฉะนั้นถ้าวันนี้เราไม่เลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง นะนั่นแปลว่าคุณกำลังเบียดเบียนตัวเองก่อนที่คุณจะเบียดเบียนตัวเองให้คุณลองเมตตาตัวเองวันนี้ฉันจะต้องไปสมัครงานฉันไม่กล้าเดี๋ยวก่อนฉันรักเธอนะฉันขอให้เธอมีความสุขนะฉันปรารถนาดีกับเธอขอให้เธอจงกล้าหาญ อย่าเพิ่งรีบกล้าหาญจนกว่าความเมตตาจะมา ความเมตตาเป็นยาต้านความกลัวที่ดีที่สุดนะคะแล้วมันจะดึงความกล้าหาญและมันจะดึงคุณธรรมอื่นๆยกขึ้นมาด้วยฉะนั้นจงใช้ความเมตตาเป็นตัวห่อหุ้มทั้ง5ข้อที่ครูบอกไปนะคะ